นะวันนี้มาปิดตำนานไปอีกหนึ่งคัน นะฮะสำหรับรถบัสเทคโนโลยีสว่างแดนดิน คันนี้ก็เตรียมห้อง นะฮะเตรียมเชือดเรียบร้อย ฉีกเบาะแล้วเบาะนี้ไม่ได้เก็บไว้นะ พอเก็บไว้ทีไร นะฮะเป็น กว่าลูกค้าจะมาเอาเนี่ยคือ ฝนตกฝนอะไรใส่พังหมดนะ ก็เลยทำให้ ต้องแยกก่อนนะฮะแล้วก็ตัด ข้างบนเลย เนี่ย เป็นรถมาจากสมุทรปราการเก่านะฮะอันนี้ ตอนมานี่สภาพยังเรียมเลย แต่ตอนนี้ก็ สีตรงสีแตกสีพังหมดแล้ว เอาก็ใครหา อะไรแต่งนะพร้อมล้อพร้อมยางนะ มาดูได้นะเป็นล้อ ชุบโครเมียมนะครับนี่ มีฝาครอบด้วย นะอันนี้ข้างหน้านะฮะขายพร้อมหมดเลยนะทั้งยางทั้งอะไรเลย อันนี้มีชุดโครเมียม มีครอบตรงนี้ด้วยนี่ ของแต่ง ของอี้ครับชุบโครเมียมนี่น่าจะหลายบาทอยู่อันนี้ไม่ได้ไปขัดนะถ้าขัดก็จะเงาเงาอยู่นี่ตัวนี้มีครอบกันขโมยด้วยนี่เห็นไหม นะข้างนี้ก็ชุบโครเมียมด้วยข้างในไม่รู้ว่าชุบไหม นะเป็นยาง 11R นะครับหน้าหลัง มาดูท้ายด้วยมีอะไรบ้าง อ๋อมีมิชลินนะฮะมิชลินก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา หลายปีแล้ว เนี่ย เป็นรถ สอลุ่งอรุณ สมุทรปราการรถอยู่สมุทรปราการ โลโก้เชิดชัย เนี่ยใหญ่ๆเลย นะแกโลโก้กินขาด <laughs> เชิดชัยแกจะเป็นอู่ต่อ ระดับต้นๆของ ระดับต้นของประเทศนะฮะเชิดชัย นี่ ฝั่งนี้ก็ เป็นล้อชุบโครเมียมเหมือนกัน นะต้องเอาไปขัดเอานะยังไม่ขึ้นสนิมเท่าไหร่หรอกแต่อันนี้มันฝุ่น นะครับ นี่ตัว เขาเรียกอะไรอาร์ม สวิงประตูหลัง สวิงประตูหน้า จะไม่เหมือนกัน นะตัวนี้มันจะเป็นสวิงเปิดฉลับข้าวนะฮะบางอันก็ฉลับออกแบบเหมือนรถข้างหลังมันส่วนมากจะเป็นแอร์นะ ฝั่งนี้ก็เป็นชุบโครเมียมนะ ถ้าไปขัดนี่เงาเลยนั่นเองครับ ไปดูข้างหน้า นี่มา แกะขายหมดแล้วครับกระจอกกระแจก ตู้ยังโอ้ภายในยังพอได้อยู่ นี่ฮะ โลโก้เชิดชัย พวงมาลัยคันเกียร์ไม้ตะพด มีนะ เครื่องมีไอนิดนึงนะเครื่องนะครับ โหมีพัดลมเป่าหัวด้วย ไม้ตะพดครับ โอ้พวงมาลัยสวยๆอยู่ เรือนไม้ ชุดเครื่องเสียงไม่มีนะ ตัดแล้วเอาพัดลมครับพัดลม มาเอาพัดลมเพดานนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะฮะ เป็นรุ่นที่มีตูด ต้องเจาะทะลุ นะฮะนี่ เครื่อง PE เบาะก็ตัดลักษณะนี้ พอแยกได้ที่คุณส่วนนะ ไปหา อะไรอยู่เบาะ ก็ไม่มีของเล่นเยอะนะฮะส่วนมากก็ ของเอไม่ค่อยมีรถคันนี้ เป็นรถวิ่งนักเรียนนะฮะ ก็ ครูก็ไม่ได้ วิ่งแล้วนะฮะรถนักเรียน แค่ เปลี่ยนเป็นรถ6ล้อครับ สะดวกสบายกว่า เอาก็มาแจ้ง FC ให้ทราบนะครับว่าคันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ คันหน้านะครับว่ามีคันไหนจะเข้ามาตัดออกไปเรื่อยๆ นะขากระจกลูกค้าถามหลายอยู่ นะจะมีแต่แบบนี้นะพวกงวงชงงวงช้างไม่มีนะจะเป็นขาเหล็กธรรมดา นะครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ซักสวนมากนะ เอาโอ้โหกันชนตัวนี้ นี่ ปัดน้ำฝนเข้าหน้าฝนแล้วเรามาดูมอเตอร์มันนะฮะ แบบนี้ดีผมว่าทำกระจังหน้าแบบนี้นะ นะฮะ คือถอดกระจังหน้าตรงนี้ออกก็สามารถลากจูงได้เลยนี่มันจะมีโผล่คัสซีข้างในเห็นไหม นะถ้าอันไหนไม่มีกระจังหน้านี่ก็ มันจะ ลมก็จะไม่ผ่านเท่าไหร่หรือเครื่องก็จะร้อนหน่อยถ้าเครื่อง แต่ถ้ามีกระจังหน้าก็จะ ระบายอากาศได้ดีกว่า นะฮะแล้วก็เป็นที่ ลากจูงได้สบายเลย ถ้ารถเสียกลางทางนะฮะไม่ต้องไปจอดกลางทางให้ อันตรายโอ้หลุดแล้ว ฝั่งนี้หลุดนานแล้ว เอาก็ รื้อขายนะฮะคันนี้ ก็มีอีกหลากหลายคันนะฮะล็อกเดียวกันมาก็สามคันนะรถโดยสารคันนี้ นะฮะแล้วก็รถ นี่ สี่ประตูไม่รู้เขาขายกันยังไงนะเครื่องเกียร์ หรือว่าทั้งคัน ก็ลองคอมเมนต์มานะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องความเร็ว นี่มีเมตี้เข้าใหม่ นะหัวเดียว ใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะครับรถนี้ผมเห็นเขาขี่อยู่นะเป็นของหลาน หลานซื้อมา ขาย นี่ ล้างเครื่องแล้ว นี่คิดว่าทะเบียนยังไม่ขาดนะนี่ มัน57นะเนี่ย10 ปีแล้วนะ ก็รถจอดนะครับลักษณะนี้เปลี่ยนฝาท้ายมาใหม่เลย ฝาท้ายมาใหม่เนี่ยดูเหล็กต่างกันไหม มันสันไทยชัดๆสันไทยหนาๆ สันไทย อ๋อ ก็ถูก แต่มันก็เหล็กมันก็ไม่เหมือนเหล็กเก่าเหล็กหนา นะฮะแต่เขาปั๊มมาได้สวยอยู่ ตรงรุ่นเลย นะทำขายทำสีสีสวยอยู่แต่ ทำงานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะฮะ บุบดี นะโดน หินกระเด็นใส่ก็ ผุแล้ว